นั่งอยู่เฮือนน่ะมันออกฮอนออกฮอนนอนจ่อดากมันมันอยู่บ่ได้เฮือนสั่นสิใส่อีหยังสิใส่เวียกอีหยังว่าเอิดเวียกคุณไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าแล้วก็ถอกกระแทบเป็นหยังมันสิบ่มีเวียกมีงานคักแท้
จะได้ไอ้บุญจันทร์
โอ้ย
ฮะ
อยากแก้เราแล้ว
เจ้าที่กินตั้งแต่เราแต่เช้านี่เป็นหยังดอก
อากาศมันดีถ้าฝนที่ตกนี่บ้า
ฝนมันตกสิไปไสอีกบาดนี่
ก็นั่งแก้เราที่ล่ะ
เจ้าเป็นบ้าหลายเมียข่อยให้ได้สามมื้อสี่มื้อ
โอ้ยเขาแต่ก็ไปหาซีเบ็ดเสร็จ
ไปซีดเบ็ด
คืออยู่อ่ะ
มันก็ม่วนอยู่นั่นแหล้ว แต่ว่าเขาสิหาคันเบ็ดตีมมันไปหลายเทื่อแล้ว
เจ้าบ่ได้ปลาเนาะ
ฮะ
เจ้าบ่ได้ปลาที่นี่
มันก็บ่ได้แล้วล่ะ
โอ้ยข่อยก็บ่เป็นดอกได้แต่ปลาหมก
จักสิเฮ็ดแนวใดแหม
ฮะ
โอ้หมาตัวนี้คือใกล้มากแสดงว่าเมียข่อยมาแท้
มาแล้วมาแล้วนะ สาวมาแล้ว
มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่อีก
ๆบ่ได้เมาบ่ได้เมาบ่ได้เมาอยู่ซื่อๆ
บ่ทันได้กินแน่นะสาวบ่ทันได้กิน
บ่เล่นซื่อ
อะไรนี่
มึงว่ามีเวียกบ่มันอยู่เฮือนบ่ได้บ่ฮะมันเป็นหยังอยู่เฮือนมันนั่งบ่ได้เลยบ่เดี๋ยวนี้
นั่น
มันออกฮอนออกฮอนบ่อยู่เฮือนนั่นเกิดเป็นมื้อนั่น
ๆข่อยบอกเจ้า
จอบตายแล้วสิย่างออกจากเฮือน
เพิ่นด่าเจ้าเพิ่นบ่ได้ด่าข่อยดอก
แม่นแล้ว
นั่งอยู่เฮือนแล้วมันออกฮอนออกฮอนนอนจ่อดากมันมันอยู่บ่ได้เฮือนสั่นสิใส่อีหยังสิใส่เวียกอีหยังก็
ข่อยย่านนอนจอดาก
หา
ย่านย่านนอนจอดาก
เดี๋ยวมันคืดพ่อคืดฮอดกันคักบ่ได้พ่อกันมื้อนึงมันใจขาดบ่
กระสันกระสันแยกวงกันซะ
เดี๋ยว
มื้อมื้อนี้แยกวงกันก่อน
เอ้ยโอ้ยเสียเลิกเสียยามเบิดนะสาวนี่
ไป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 เมื่อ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 เฒ่าเมื่อไปเมื่อเมื่อเงินมื้อนี้เขาบ่ได้ไปไสดอกขอยขอยบ่เมาไปไปเมื่อเมื่อ
คืดฮอดตั้งแต่หมู่อันเมียอยู่เฮือนน่ะ
เออไปไปไปเมื่อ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 ไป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 
บ่ได้เวียกได้งานอีหลีมื้ออื่นมึงตื่นขึ้นมามึงให้กูเห็นว่ามึงมาเข้าบ้านอีกนะ
ครับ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 
ออกจากอันนึงกับอันนึงเบิดกับกินเหล้ามึงก็ไปหาซิดเบ็ดบ่ได้เวียกได้งานอิหยังมึงก็ให้ไปห้องไปหาไปให้ไปหน้าไปเบิ่งเขาเบิ่งหน้ามึงคือบ่อยากออกไปเบิ่ง
เออเออ
บัดเข้าบ้านมันก็รีบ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 บ่ต้องให้กูบอกดีแถมมึงฝากไว้เจ้าไว้เท่านี้ไว้บอกเข้าน้ำตามปลาอยู่นั่น
เออ
ว่าเอิดเวียกคุณไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าแล้วก็ถอกกระแทบเป็นหยังมันสิบ่มีเวียกมีงาน
มึงผู้ใดละวิ่งหยังมานี่ล่ะฮะ
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใด
เจ้าบ่เท่าเจ้าว่า
มันวิ่งมาตั้งแต่บุญละ
ไผล่ะ
ผู้ใดละมาเฮ็ดเมียกูเนี่ยนี่วะ
เท้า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 ทางมันเถาะทางมันเถาะ
ฮะ
ทางมันเถาะบ่เจ็บดอกเท้า
อุ้ยบ่ได้นี่เท่ามันบ่แล้ว
ไปไปเมืองเมืองเมืองบ่เป็นหยังดอก
มันต้องมีคนมาแอบเฮ็ดเจ้าแท้ๆเท่า
บ่บ่เป็นหยังดอกเท้า
ฮะ
บ่เป็นหยังดอกมามา
บ่เป็นหยังบ่ได้ดอกเท่า
บ่บ่เท้าเท้าเท้าบ่บ่บ่
ฮะ
บ่เป็นหยังดอกบ่เมืองนั่นป้าป้าข่อยบ่เจ็บดอกเท้าข่อยบ่เจ็บดอก
อุ้ยจะได้จังมาเฮ็ดเมียกูแนวนี่วะ
ไปไปไปเมืองเมืองเมืองเท้าเมืองเมืองเมืองมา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 